โอ้โหเชลซี จะคาบไม้ไปไหนเชลซีเนี่ยฮะ เชลซีครับคุณแม่เชลซีนะครับเนี่ย ท้องลมมาแล้ว เชลซี เชลซี ชอบคาบไม้เล่นนะครับหมาบ้านใครชอบคาบไม้เล่นแบบนี้บ้าง เชลซี เชลซี นะ อ้าวเดินหนีละเชลซี เชลซีนิสัยดีมากเลยนะครับเนี่ยเห่าก็ไม่ค่อยจะเห่า เป็นหมานิ่งๆคาบไม้เล่น แทะไม้เล่นเลยนะครับขัดฟัน